สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง เปิดคลิปมาทางเข้าบ้านโพนเมืองครับ บ้านโพนเมืองตำบลโนนกาเล่น อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มื้อนี้ถ้า เอฟ ซี หลายคนนะครับ ติดตามผมตั้งแต่เก่าๆเนาะก็สิรู้เนาะครับว่า อันนี้ผมมาหยังเนาะผมมา หาหมู่ครับพี่น้อง มาเล่นนำพ่อลุงครับ พ่อลุงวุฒิ มันมีร้านอาหารอยู่ บ้านโพนเมืองนะครับ ปูยางใหม่โอ้ดีขนาดนะ แต่กี้เป็นทางคอนกรีต มานี่ ลาดยางแล้วเนาะลาดแล้ว ประมาณสามสามเดือนแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปมาจากกรุงเทพมาว่านเนาะ มาจากกรุงเทพเพิ่นไปอบรม ไอ้ อบรมอิหยังกันล่ะ เดี๋ยวจั่งไปถามเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง หลายคนก็สิรู้จักเพิ่นอยู่เนาะ เอฟ ซี หลายคน พ่อลุงวุฒินะครับ อะไปพ้อกันอยู่ร้านพี่น้องอ๊ะมันก็สิฮอดร้านแล้วล่ะถ่ายไปโลด นี่ก็ฮอดร้านแล้วนี่ครับ พู้นไฟแมบๆอยู่หั้นครับ เอาไข่มดแดงมาส่งเพิ่นนะครับ มาเผื่อเพิ่นกิน ไข่มดแดงที่ซื้อมาแต่ตลาดซองตาอูเมื่อวานนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่า ตลาดซองตาอูอยู่จะจังหวัดใดจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องผมบอกอยู่ จังหวัดอุบลอำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงข้ามกับจำปาสักเมืองสุขุมานะครับ แขวงจำปาสักนะครับ โอ้ หม้องจอดรถเพิ่นอยู่ไสวะอ๋อก็แต่คิดว่าอยู่ฝั่งพี้ หม้องจอดรถเพิ่นไม่เพิ่นอยู่ฝั่งพู้นนะครับ ครัวบ้านทองอินนะครับ ชื่อร้านอาหารเพิ่น กินข้าวแล้วบ่น้อ อ๋อนี่นี่หม้องจอดรถใหม่เพิ่นอยู่ข้างฝั่งพู้น อันบ่พอนะครับหม้องจอดรถเพิ่น มีลูกค้าอยู่ตั่วนี่ ก้อยไข่มดแดง มันก็คือบ่คือก้อยสดเนาะ ก้อยสดก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งอะ จะตำบ่เพื่อคนอื่นเลยตอง ข้อยบ่กินบักพริกเด้อ
นี่ได้กุ้งกับหมู
เอิ้นพี่น้องเขากินข้าวนะเขาคิดฮอดเจ้า
สวัสดีครับ ผมมาบอก กินข้าวเด้อพี่น้อง
ไปอบรมหยังมาเกาะป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
ตำกุ้งสด
ไปอบรมหยังมาเกาะ
แหนมทอด อบรมแอร์รถยนต์ครับ
ป๊าดพี่น้อง
แอร์รถยนต์และการไวริ่ง
เดี๋ยวสิไปแก้เครื่องแก้เครื่องซักผ้า
สายไฟรถยนต์ไฟฟ้าครับ
มาให้ล้างให้เนาะเพิ่นรับล้างเครื่องซักผ้าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็เห็นรถยนต์กับรถไฟฟ้าแล้วเด้ เอาเครื่องซักผ้าเขาบอกเขาอยากจับแล้วเด้
บ่
มันเปื้อน
มันได้เงินหน่อยเนาะ <laughs> ขอยเปลี่ยนขอยเปลี่ยนค่อยรถมาว่านน่ะ กับ
ค่อย
กับปีกนก
ค่อยเย็น
แม่น
เอาพูดเปลี่ยน
ปีกนกมันปีกนกมันอันนั้นเออค่อยมันหัว
มันหัวบ่ เห็นบ่ล่ะเขาถามอยู่ว่าบ่ได้เฮ็ดตัวนั้นนำบ่
เปลี่ยนเลยยก
มันก็น่าจะบ่ได้เฮ็ดให้ล่ะเพราะว่ามันสิหลายยอดมันสิหลายโพด
หก เออแต่มาว่านกับเบิดเงินกลัวบาทหมดเด้
ปีกนกก็เปลี่ยนใหม่
เออปีกนก
ปีกนกมันได้เปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
ปีกนกสี่พันห้าน่ะ มันมันหลอนสิเป็นกึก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 แม่นวะยามเราขับไปน่ะ
อืม
เกือบคาไอเกือบหลุด
เราแล่นอยู่ลาวเนาะ
เออเกือบหลุดวะ
แล่นได้สามเดือนก็คุ้มแล้ว
หมื่นหนึ่งอะป๊าดมาว่าน่ะข่อยขาสั่น ขาข่อยสั่นแบบ แบบคือจั่งมันรู้น่ะว่าเรารับจ้างมาได้แล้วนะ
อืม ไอ้ตัวมันยังมีแนวใดอยู่
โอ้ยข่อยนี่แบบ ถ้าบ่ได้ไปรับจ้างมาบ่มีเงินสิเฮ็ดแนวใดวะ
อืมทอดไข่มดแดงครับ
ซื้อมาเมื่อวานว่าเพิ่นสิมาไวครับว่าสิแวะมาหา เพิ่นมาฮอดจักโมงเมื่อวาน
ขึ้นมาหอดอีกสี่ทุ่ม
ไปส่งอีแม่อีก
เนียนพอทุนสามทุ่ม
ออกมาพี้อีก
อืม
ปานนั้นว่าสิมาฮอด แลงแลงเพิ่นว่า
จอดอยู่สุดทางบ่ไหวง่วงแฮง
ปกติผู้เฒ่าเดะสิให้จอดสุดทาง
ก็จะมาจอดทางเก่าเลยล่ะ
เออ เพราะแดดมันส่องหน้าเนาะ แล้วแอร์เป่าหน้าอีกบาดเนี่ยลองเบิ่งซั้นตั่ว
อืม ง่วงแฮง
เอาเอื้อยเลาบ่กินบ่
เขาเจ้ากินเบิดแล้ว
บ่
ยังไม่ข่อยดิ
เหลือแต่ผู้เดียวเนาะ นี่คือดินซื้อมาแต่ช่องตาโอนี่
ก็ไปตลาดมา
ข้อยว่า มันแก่โซมันคือมีแต่เม็ดเต็มเต็มแท้ว่าบาดกูมาต้มมันคืออ่อนอ่อนอยู่
นั่นน่ะล่ะ เพื่อข่อยซื้อไข่มดนี่ อยู่เทิงแบบงาม
อืม
ข้างล่างมีแต่โอ้ย
ข้อยซื้อมาปนกันเดะนี่ข้อยซื้อไข่ตึงกับไข่ลีบนะ
ว่ามันนายก็จะเคลียร์เบิ่งก่อน คือก็เห็นก็สัตว์เลยนะผม
เนาะ
มันคืองามตัววะ
คนก็ซื้อนำข้อยหลายเดะว่าวันหลังจากข้อยซื้อแล้วนะ
อืม
คนแบบก็รุมรุมไปนะ ก็ไปเหมาเห็ดมาว่านเห็ดกระด้าง
คนหลายอยู่บ่
หลายก็บ่หลายส่ำหน้าฝนดอก หน้านี้คนไปเอาไข่มดแดง
เออยามมัน
ไปเอาไข่มดแดงกะโลละ โลละประมาณสี่ร้อยอยู่ฝั่งไทยหกร้อย อยู่บนต่างหลังสามร้อย <laughs> อยู่ตลาดคำแปงเนี่ยแสนห้าโลหนึ่งอ่ะแสนห้ากับ สามร้อยกว่าบาทสามร้อย
สองร้อยบ่ สองสามอยู่บ่
บ่ถึงอ่ะ บ่ถึงสามเด้แสนห้านะ
สองร้อยกว่าบาท
แสนหนึ่งกับร้อยห้าสิบ
จักโมงเลยไปกินข้าวเช้าน่ะบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งสิบ่ายสองเนาะ
บาท
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ปูทางไหม เบิ่ง ร้านไฮโซหรูหราขึ้นเนาะ
คักบ่
คักคัก ปูทางยาง
แล่นมาจากถนนใหญ่แป๊บเดียว
บ่ได้ยินเสียงคึกคักคึกคักคึกคัก
อืมแต่ก่อนโอ้
แต่ก่อนเป็นคอนกรีตพี่น้องมันแบบมันเสียงมันดังนะ มันเสียงคึกคักคึกคักแบบยามรถวิแล่นอ่ะนะ แซ่บบ่ข้อยย้านแต่มันเค็มล่ะ
คือเผ็ดแท้
มันก็โอ้โห บักพริกแห้งอีกบาดนี่มันบ่แม่นบักพริกสดเด้อ
ไปกรุงเทพสามมื้อบ่ได้กิน ตำบักหุ่ง
อ้าว
คิดฮอดคิดฮอดอยู่นี่กินมื้อละสามเทื่อ
บ่มีแรงเนาะ
อืม
คือจั่งข้อยไปลาวแหล้วมันก็บ่ส่วงกินตำหลวงพระบางมันก็บ่ส่วงคือตำบ้านเราน่ะ ตำเขาเจ้าแบบมันก็ใส่กะปิใส่น้ำปูเนาะ แต่ว่าก็ก็ก็บรรเทาได้อยู่ บ่จัดจ้านคือบ้านเรานั่นนะ
ตำบักหุ่งคนไทยเนาะอยู่กรุงเทพ
อืม
มันจะออกเปรี้ยวๆ
หวานหวาน
หวานๆ
มันบ่ มันบ่ตำนัวแล้วก็ตำมาก่อนบ้านเราเนาะบ้านเรามันออกนัวก่อน เขานี่สิเปรี้ยวหวานมาก่อนโลด มื้อนี้ลูกค้าหลายบ่
บ่หลายปานใด
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มีข้อยบ่อยู่มันจั่งหลาย
เจ้าก็บ่ต้องอยู่
เดี๋ยวหั่นไว้ก่อน
โอ้ย
เจ้าเล่นซูชิ
ขอขอสั่งถ้วยหนึ่งเด้อ
บ่ได้ให้เขาเบิดดอก
แต่แซ่บแรง ต้มเปื่อยๆเนาะ
อืม
กินแจ่วขมขมแบบ
ร้อนๆแซ่บอยู่
สดร้อนร้อน
ต้มใหม่ๆ
ต้มใหม่ใหม่พี่น้อง
ต้มจั่งใดข้อยเอามาซดยามนั้นดิ
ข้อยสั่งถ้วยหนึ่ง แต่แซ่บดี เสียงหยัง
ครับน้อย
ครูพัดแล้วว่าวานบักโม่บ่ปีนี้ ระวานแต่ปอดเทืองบ่
เดี๋ยวละวานบ่เกิดแล้วก็เลยสวรรค์
อืม แดดแดด
นี่ไอ้ม่วนกินบ่เปลืองง่าย
ต้มสดน้ำขมๆ จิ้มแจ่วขมๆมันสุดยอดอะ พอดีละ อีกชั่วโมงหนึ่ง
เราบ่ได้ใส่เพี้ยเดี๋ยวตักออกแล้วแล้วมันถึงเอาเพี้ยใส่เพราะว่าเราบ่กินใส่เพี้ยนะ
เออนั่นแหละ บอก
ก็เลยบ่ได้เอาเพี้ยใส่ แต่ว่าเพี้ยมีอยู่
ต้องใช้ตะเกียบส่วน
บ่ได้ใส่หยังเลย
บอก
พาไปกินข้าวเมื่อกี้
พ่อค้าหิวข้าว ไฮโซหรูหราขนาดวะ ฮ้อนอยู่บ่เนี่ย คือบ่ควรออก อุ้ย แมงวันมาใส่น้อ มามาพี่น้อง ไก่มดแดงบางเที่ยง อิหยังน้อบาดเนี่ย โอ้ยแมงมันก็ได้ อืมต้มแซ่บเป็นตาแซ่บคัก มามามาครับ กินข้าวแลงห้าโมงครึ่ง หกโมงอ่ะสี่หกโมง มามามาครับ จิ้ม น้ำจิ้มครับ อืม อ่า พริกดิบนะ อ่าก้อยเนื้อ เสพ พอครัวครับ มามาพี่น้องกินข้าวแลงรอบสอง รอบแรกท้ายไปแล้วตอนเที่ยง เสียงดังเลยเด้อเพราะว่าอยู่ข้างหนทางครับ บู๊ย ใครจะกินเผ็ดปาน
หึ บ่เผ็ด
มันเผ็ดแท้ใด
กินน้อยๆเนาะ
โอ้ยแต่บอกเจียวบอกพริกนี่ก็
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เผ็ดล่ะ มามามาครับ
แล้วท้ายนี่ก็กินข้าวสองเทื่อแล้วเดะนี่
เออก็จะจะจะกินข้าวสองเทื่อ <laughs> นอนแล้วก็ตื่นขึ้นแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็
อันนี้สิหกหกโมงแล้ว
<laughs> สี่หกโมงเหรอเลขสิบนาทีเนี่ย ข้าวแลงด้วยเนี่ย จักหน่อยลูกค้ามาอีกนะ โอ้ย เอ็นแบบเด้งแห้งอะ ราดแจ่ว อืม เปื่อยแห้ง อืม อืม
เปื่อยครับ นี่นะผู้เฒ่าบ่ได้ยำ
เออ ผู้เฒ่าบ่ได้หยำเลย อุ่นอีกมื้อเช้านี้ <coughs> ผู้เฒ่ากลืนโลด เคยกินแล้ว แจ่ว มาฮอดบ้านเมื่อวานลืมปิดคลิปครับพี่น้อง มาฮอดค่ำเนาะ นี่ก็เช้าอีกมื้อหนึ่งนะ มาปิดคลิปนะครับ เมื่อวานก็ไปเล่นกับ วุฒินะครับอยู่ร้านนะครับ พาไปกินข้าวแล้วพี่น้อง เอาไข่มดแดงไปก้อยกินผุดเนาะ <coughs> แล้วก็กลับมาฮอดบ้านยามแลงๆล่ะพี่น้อง โดนๆเทื่อไปเล่นนำครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่าก็สิรู้จักเนาะว่า ตั้งแต่เปิดช่องนะครับพี่น้อง <coughs> ก็บ่ได้ไปเล่นนำกันแบบโดนเติบแล้วพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวสุกมาพู้นล่ะ มีโอกาสก็เลยไปเยี่ยมยามกันนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย